ก่อนที่ทุกคนจะตัดสินผม และบอกว่าผมมันเลว ผมอยากให้คุณได้ลองฟังเรื่องของผมก่อน ผมเดินเข้าไปในบ้าน ที่ที่ผมเคยคิดว่ามันคือบ้านจริงๆ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้รู้สึกแบบนั้นอีกแล้ว มันเป็นบ้านที่มืดมิด ที่มีเพียงแสงสว่างเล็กน้อย ลอดมาจากห้องครัว ผมเดินก้าวเข้าไปหาภรรยาของผม ที่กำลังนั่งถือขวดเบียร์ ที่ขวดเบียร์มีฉลากที่ขาดวิ่นจากการขีดข่วน เธอไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าผมก้าวมายืนตรงหน้าเธอ ผมยืนจ้องหน้าเธออยู่พักใหญ่ เธอเป็นแฟนคนแรกตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม เป็นคู่ชีวิตและแม่ของลูกผม ในที่สุดผมก็ตัดสินใจพูดกับเธอว่า ผมต้องการหย่า ฮัลโหล ว่าไง ไม่ พี่ไปปาร์ตี้วันฮาโลวีนกับเธอไม่ได้ พี่รู้ว่ามันเป็นสุดยอดปาร์ตี้ในรอบ100 ปี แต่พี่เพิ่งเสร็จกะจากแมคโดนัลด์แล้วก็เหนื่อยจนแทบจะต้องคลานกลับบ้านอยู่แล้ว เพื่อนไหน นี่พี่ต้องไปจริงๆเหรอ โอเค โอเค พี่ไปเจอเพื่อนเธอหน่อยก็ได้ แต่ถ้าพี่อยากกลับ ห้ามงอแงนะ โอเคไหม โอเค บาย ผมกดออด แล้วรอให้เคลลี่มาเปิดประตู จากการที่ต้องยืนมาตลอดทั้งวัน ผมแทบรอไม่ไหวที่จะได้นั่งจิบเบียร์สบายๆ เธอเปิดประตูแล้วโผกอดผมยกใหญ่ ดีใจจริงๆเลยที่ได้เจอพี่ เธอพูดด้วยรอยยิ้มแล้วเดินกลับเข้าไป เธอทำตัวน่ารักอย่างนี้เสมอ ผมถึงไม่เคยปฏิเสธเธอได้เลย โอเค ตามมาสิ เธอพูดแล้วยิ้มอย่างมีเลสไน ที่ห้องนั่งเล่น มีสาวสองคนแต่งตัวแฟนซีนั่งอยู่ ผมไม่ได้คิดอะไร จนกระทั่งเดินเข้าไปใกล้ขึ้น ในขณะที่ผมกำลังก้าวเข้าไปในห้องนั่งเล่น ผมก็เห็นเธอ เธอคนนั้นที่ทำให้ผมถึงกับลืมหายใจ เธอนั่งอยู่ตรงนั้น บนโซฟาคู่ เธอแต่งคอสเพลย์เป็นแม่เล้าคุมซ่องที่สวยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็น พี่สาวของเธอเองก็นั่งอยู่ที่เก้าอี้ตัวหนึ่ง โดยแต่งตัวเป็นโสเภณี หัวใจของผมเต้นรัวเหมือนเสียงกลอง ถึงแม้มันจะฟังดูเฉยๆ แต่นี่แหละ คือรักแรกพบ ทันใดนั้นเอง ผมก็นึกได้ว่าผมเพิ่งเสร็จจากกะที่ทำงาน และคงมีกลิ่นไม่ต่างจากมันฝรั่งทอดค้างคืนแน่ๆ ผมยังฉลาดพอที่จะรู้ว่ากลิ่นมันฝรั่งทอดค้างคืนมันไม่น่าเข้าใกล้เท่าไหร่ ผมจึงรีบไปล้างตัวก่อนจะกลับมานั่ง ผมตัดสินใจไปนั่งข้างแม่เล้าเจ้าเสน่ห์ ตลอดเวลาที่นั่งอยู่ ผมเอาแต่อาย ไม่กล้าพูดกับเธอสักคำ เอาจริงๆ คือผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร ตลอด2 ชั่วโมง ประโยคเดียวที่ผมพูดกับเธอก็คือ ช่วยส่งที่เขี่ยบุหรี่มาให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ใช่ ผมยอมรับ ผมจีบผู้หญิงไม่เป็น แต่เมื่อเวลาผ่านไปถ้าจะเอาไปเป๊ะก็คือ2 ชั่วโมงนั่นแหละพวกเธอก็บอกว่าต้องกลับแล้วพี่สาวของเธอพูดขึ้นว่าจะเลยเวลานอนของยายคนนี้แล้วล่ะผมมองเห็นความโกรธแกมเขินในแววตาของเธอหลังจากที่พี่สาวของเธอพูดขึ้นมาเธอยังคงส่งสายตาเชื่อเฉือนให้คนเป็นพี่สาวทั้งสองลุกขึ้นและเตรียมตัวกลับสมองของผมรีบคิดหาคำพูดสักคำก่อนที่สาวสวยคนนี้จะเดินออกจากชีวิตผมไปเมื่อเธอออกไปพ้นประตูผมก็ตะโกนถามเธอว่าคุณชื่ออะไรใช่เรานั่งติดกันตั้ง2 ชั่วโมงแต่ผมไม่กล้าแม้จะถามชื่อเธอเธอยิ้มเขินแล้วตอบมาว่ามารี ลีแอนเธอกำลังจะพูดชื่อออกมาแต่ชะงักไปแล้วพูดลีแอนแทนมันจบแค่นั้นผมไม่ได้เจอเธออีก3 เดือนให้หลังเคลลี่โทรหาผมตอนอยู่ที่ทำงานมีอะไรเหรอพี่ทำงานอยู่เธอหัวเราะคิกคักแต่ไม่ได้พูดอะไรเคลพี่ทำงานอยู่มีอะไรฉันได้เบอร์ลีแอนมาดวงตาของผมเบิกกว้างอีกทั้งเกือบทำไม้ถูพื้นหล่นจากมือเดี๋ยวฉันส่งข้อความไปให้รีบโทรไปหาเธอเลยนะเคลลี่พูดผมยิ้มจนปากฉีกถึงรูหูวางสายแล้วจ้องโทรศัพท์ไม่วางตารอให้เคลลี่ส่งเบอร์เธอมาให้และเมื่อมันปรากฏขึ้นผมก็โทรหาเธอทันที เรานัดเดทครั้งแรกกันตอนคุยครั้งนั้นซึ่งจริงๆแล้วตรงกับวันเกิดปีที่18ของผมพอดีหลังจากเริ่มคบกันเราก็ตัวติดกันตลอดถึงแม้บ้านเธออยู่ไกลประมาณ60โลก็ตามผมไม่สนผมไปหาเธอทุกครั้งที่มีโอกาสสิ่งที่ทำให้เรื่องราวความรักครั้งนี้ยิ่งโรแมนติกขึ้นไปอีกก็คือเราเป็นรักแรกของกันและกันผมรู้ตัวว่าผมพร้อมจะทิ้งทุกอย่างเพื่อเธอและเธอก็รู้สึกแบบเดียวกันทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบไปหมดเรามีความสุขมากเท่าที่คู่รักจะมีได้ราวกับฝันที่กลายเป็นจริง1 ปีหลังจากนั้นผมส่งเว็บไซต์ที่ทำขึ้นเองไปให้เธอ บนเว็บมีภาพปลดที่เรานั่งข้างกันและกันแล้วก็มีกรอบข้อความจากปากของผมที่บอกเธอว่าแต่งงานกับผมนะเธอดีใจมากๆและตอบตกลงผมรู้สึกเหมือนอยู่ในสวงสวรรค์1 ปีให้หลังลูกสาวของเราก็ลืมตาดูโลกผมต้องขอบอกเลยว่านี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับชีวิตของผมและ5 เดือนต่อมาในที่สุดผมก็ได้แต่งงานกับเธอผู้หญิงในฝันของผม ถึงแม้เราจะอยากให้ชีวิตสวยงามเหมือนในนิยายแค่ไหน แต่ในชีวิตจริง มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น หลายปีก่อนเราเคยเป็นครอบครัวเล็กๆที่มีความสุขแต่เมื่อผ่านไปประมาณ10 ปี หลังจากที่เคยคิดว่าชีวิตจะมีแต่ความสุขเหมือนในนิยายเราก็พบกับปัญหามันเป็นปัญหาใหญ่มากจริงๆเวลา10 ปีเป็นเวลาที่ยาวนาน และเมื่อเวลาผ่านไป การแต่งงานก็เริ่มส่งผลร้ายเราทะเลาะกันไม่เว้นแต่ละวันพอเป็นแบบนี้ไปได้สักพักผมก็เริ่มเกิดความสงสัยความรักที่เราเคยมีให้กัน มันดูจะไม่เหมือนเดิมผมจึงเริ่มเคลือบแคลงใจว่าผมยังอยากจะคงความสัมพันธ์ต่อไปไหม มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก ต้องขอบอกก่อนว่าภรรยาผมไม่เหมือนผู้หญิงทั่วๆไป ผมไม่ได้พูดเพื่อดูถูกผู้หญิงท่านอื่นๆแต่เธอเป็นประเภทที่ไม่โมโหกับเรื่องที่ผู้หญิงคนอื่นเขาโมโหกันย้อนกลับไปสมัยที่เราเพิ่งเริ่มคบกันเธอเคยบอกผมว่าเธอจะให้บัตรตามใจปรารถนา1ใบหรือจะเรียกว่าบัตรผ่านก็ได้ถ้าวันไหนผมเริ่มสงสัยในความรู้สึกของตัวเอง ให้ผมเอามันมาใช้ได้เพื่อจะได้มั่นใจว่าการอยู่กับเธอคือสิ่งที่ผมต้องการจริงๆตลอด10 ปีที่อยู่ด้วยกันผมไม่เคยนึกใช้มันแม้แต่น้อยจนกระทั่งเราเจอกับปัญหานี้เข้า วันหนึ่งผมตัดสินใจว่าผมจะตกลงกับเธอเรื่องข้อเสนอที่เคยให้ไว้เพื่อลองดูว่าการอยู่กับเธอคือสิ่งที่ผมต้องการจริงๆหรือเปล่า วันนั้นเราเพิ่งทำความสะอาดห้องเสร็จและกำลังเตรียมเข้านอนเธอกำลังอ่านหนังสืออยู่ตอนที่ผมพูดขึ้นว่าผมว่าเรามีเรื่องต้องคุยกันเธอปิดหนังสือแล้วมองมาที่ผมผมจึงเอ่ยปากถาม จำเรื่องบัตรตามใจปรารถนาที่คุณเคยให้ผมไว้เมื่อหลายปีก่อนได้ไหมเธอเม้มปากแล้วส่งเสียงตอบรับอือฮึผมอยากรับข้อเสนอนั้นของคุณผมจะบอกคุณแน่นอนว่าผมจะเอาไปใช้กับใครที่ไหนและเมื่อไหร่ผมไม่อยากปิดบังอะไรผมยังให้เกียรติคุณเสมอเธอหยุดแล้วเม้มปากแน่นอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตั้งสติ แล้วฝืนยิ้มออกมาเธอตอบว่าโอเคค่ะฉันเข้าใจ ผมได้รู้จักผู้หญิงคนหนึ่งผ่าน Tinder และเมื่อเราตัดสินใจจะนัดเจอกันผมบอกภรรยาทุกอย่างตามที่ผมสัญญาเอาไว้เธอเสียใจมากแต่ก็พยายามจะซ่อนเอาไว้ให้ได้มากที่สุดและไม่ได้รั้งผมไว้แม้แต่ครั้งเดียวเมื่อวันนั้นมาถึงผมคิดว่ามันต้องเป็นวันที่ยากลำบากที่สุดวันหนึ่งเท่าที่เธอเคยเผชิญแน่นอน ผมขับรถไปเป็นชั่วโมงเพื่อพบกับสาวคนนี้และเราได้สนุกกันในช่วงสุดสัปดาห์จนกระทั่งถึงตอนนั้นผมเคยคบกับภรรยามาแค่คนเดียวการได้อยู่กับคนที่ต่างออกไปมันก็น่าตื่นเต้นดีผมจะไม่โกหกหรอกผมเองก็รู้สึกเข้ากันได้กับสาวคนนี้เหมือนกันไม่ได้เหมือนกับตอนที่เจอภรรยาครั้งแรกแต่ก็มีอะไรบางอย่างระหว่างเราเราสนุกกันมากและเมื่อผมลองเปรียบเทียบความรู้สึกที่ผมมีต่อเธอกับความรู้สึกที่มีต่อชีวิตคู่ในตอนนี้ผมก็มั่นใจว่าชีวิตคู่ของผมนั้นมันค่อยๆพังลงมา จนมันจะถึงจุดจบของมันแล้วแน่ผมจึงคิดว่าบางทีมันอาจจะถึงเวลาเริ่มความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ดังนั้นเมื่อกลับไปเจอภรรยานั่งรออยู่ที่บ้านผมก็ต้องบอกเธอ ผมบอกเธอว่าผมอยากหย่าแล้วก็เป็นธรรมดาที่เธอจะเสียใจมากถึงแม้คุณจะคิดว่าผมมันเลวผมมันชั่วแต่ผมก็รู้สึกสงสารเธอไม่น้อยไปกว่าพวกคุณผมเริ่มความสัมพันธ์ครั้งใหม่โดยหวังว่ามันจะเป็นแบบเดียวกับสมัยที่ผมกับภรรยาเริ่มคบกันแต่ยิ่งผมอยู่ห่างจากเธอมากเท่าไหร่ผมก็ยิ่งรู้สึกว่างเปล่าถึงแม้เราจะเคยมีช่วงเวลาที่ทะเลาะกันมีช่วงเวลาที่มันไม่สวยงามผมก็ยังคงรักเธออันที่จริงผมคิดถึงเธอจนแทบบ้าหลังจากได้ใช้เวลากับผู้หญิงคนใหม่และได้เห็นถึงความไร้วุฒิภาวะของเธอผมจึงคิดได้มากขึ้นเรื่อยๆว่าผมยอมแลกอะไรไปผมเอาแต่คิดว่าช่วงที่อยู่กับภรรยามันดีแค่ไหน ช่วงเวลา 2-3 ปีให้หลังเรามีปัญหากันบ่อยมากสถานการณ์ตอนนั้นมันแย่จริงๆผมเองก็ทำตัวไม่ดีกับเธอและเธอเองก็ทำตัวไม่ดีกับผมแต่หลังจากที่ทิ้งเธอมาอยู่กับผู้หญิงคนนี้สิ่งเดียวที่ผมคิดถึงก็คือภรรยาผู้แสนดีของผมไม่ได้คิดถึงผู้หญิงคนนี้แม้แต่น้อยวันหนึ่งตอนที่ผมนึกย้อนไปถึงครั้งแรกที่เจอกับภรรยาและหัวใจเต้นรัวในตอนนั้นความรู้สึกทั้งหมดมันก็หวนกลับมาผมรู้นะตอนนั้นเองว่าผมได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่และภรรยาของผมคือสิ่งเดียวที่ผมต้องการ เรื่องที่เกิดขึ้นนี้กินระยะเวลา3 เดือนผมได้ตัดสินใจกลับไปหาภรรยาอีกครั้งช่วง3 เดือนนี้เองที่ช่วยชีวิตคู่ของเราเอาไว้ถ้าผมไม่ทำแบบนี้ภรรยากับผมก็คงจะยังขมขื่นต่อกันทุกอย่างคงจะแย่ลงและเราก็น่าจะหย่าร้างกันในที่สุดมันทำให้เราทั้งคู่ตระหนักได้ถึงสิ่งที่เรามีร่วมกันและย้ำเตือนเราถึงความรู้สึกที่เรามีให้กันผมขอให้เธอให้อภัยและเราตกลงจะเข้ารับคำปรึกษาปัญหาชีวิตคู่มันออกมาไม่ค่อย work เท่าไหร่เพราะผู้ให้คำปรึกษานั้นเคร่งศาสนามากส่วนเราเป็นพวกไม่เชื่อในพระเจ้า แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ทำให้เราหยุดต่อสู้เพื่อรักษาชีวิตคู่ของเราเอาไว้เราหันมาคุยกันเรื่องความรู้สึกที่ต่างฝ่ายมีและในท้ายที่สุดทุกอย่างก็ดีขึ้นเราผ่านมันมาได้ตอนนี้เรามีชีวิตแต่งงานที่มีความสุขใช่แล้วมีความสุขต่อให้ไปถามภรรยาของผมเธอก็จะบอกคุณว่าเรื่องนี้ช่วยชีวิตคู่เราไว้ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับเราเชื่อผมเถอะไม่อย่างนั้นชีวิตคู่ของเราไม่มีทางไปรอดแน่ๆ